ฟังต่อเมโตเสียงดีหลาเมลางตั้งยักเลอพีนางสมาโตดีนำเลงามปาจึงพุ่มลุงย่อยจามคอสินอ่อนโคนุงหลามีพร้อมเลเมื่อลูกสะเทปอเมนางสมาโมหาชื่อโคเจยองยัน หน้าบัดเดียววันนี้พื้นแผ่นสินกาลอยนางหักโมหานาฬิกาเลปอมือซ้ายสอยคำลักหลาโตหน่อยขึ้นใหญ่จอลอสมาทอใจไอครับเยกปีเบาฟันไก่ หน้าบัดเดียววันนี้พี่ยาบอจันเอาขากายหลาอีจังน้องคำลักสักกำปียังบ่จันยิบเลยกำหลินขี้นุ่มและสองตุ่มอายุหลานุ่มหน่อยนุ่มต่อจันโบพุ่มโมกิ่งมวยไม้เริ่มกำ หน้าบัดเดียววันนี้ปีมาต้องลำตัวลำคิงและอีหลาบอกกาอายุใดก็สิว่าสิแปดปิงปอตะมาข้าวงามไว้จอลอปีจาดดีหัก หน้าบัดเดียววันนี้เสวาน้องและที่มักแข้งเกี่ยวใจหน่อยและไกวรอจำดูนางไกวลบปูผ่าเส้นโนนที่เนอเสือเสียงดีนั่งและไกวลอกสื่อเย้าไว้ยักกะสือหออุ้ย หน้าบัดเดียววันนี้พี่ไกวหลักหุยพุ่นเดเลยไกวปืดผ่าหอเดินและนอนหนังกันว่าเสียงดีหน่อเลยใครอาบโดยเมนำพี่ไกวเจเมอโตมปีไกวโตเลโลมเมื่อดาโง่และฝึกหล่อนายไพดาหย่อไปเต่าพิมเม็ดปอไตกันว่าเสียงดีน้องนอนง่ายจริงปิ้นเตียว หน้าบัดเดียววันนี้เกี่ยวน้องยอดสาวจีตาไพหันก็ทูยิถูกียอลินป่าตึงเสียงตีถิ่นพระพุ่นและโง่น้อยตื่นโกไอโตหอมไผ่สดสามบาก็เจ้ากินนุ่มจินหลายังหน่อยก็ปอตอน้ำต้องกองหันนางไปในเบาไหลปลูกเป่าเท่านุ่มฟอมเพื่อกะปากในใจเสว่าเมืองแล้วพี่เลมีเงินบอกกะสองสามใบใครฝากปันหลอดน้องเมื่อดากว้างเซิงเก่าเพื่อที่เหโคตานเสียงขับนางยานยานบาเดแก่นใจใจ บ่ได้ใครลัน หน้าบัดเดียววันนี้เมื่อไก่ยันกาโตหน่อยและคันชอบเสียงดีโบหันจะก็มีลาธิกิตเสียงและอีนางก็สอยเทว่าบิดแบงแมวหน่อยดูหนังเบากินตาเขียวนิ่นน้องนุ่มปองและอกโสด หน้าบัดเดียววันนี้ต้องโนดเก่าปิ้นว่องดำเดิมตานกาต้องนั่งปุ่มอีจังนี่ดีข้าวจ้าคาเลตาพี่บอเลสิพี่ใดนี่ก็ให้ตึกน้องเอามือเกวงมือบา นางขึ้นมาเจนจาแล้วดีงาก็เละทามปี หน้าบัดเดียววันนี้นางขึ้นมาจากกีสินจึงสัมปีปินทามใจตัวนี้ที่กว่าเปียงอุใบและกว่าตกไก่กำเมอหนา นางขึ้นมายามเมอแก้วปีเจอและที่ออกเลินใจ ยามเมอเปียงใสใจเลยอ๋อเฮินเตียวเต่านางขึ้นมาบุญปอไอสว่าเอาเบาเอาคุณเบไอสว่าเอาเบาเอากันเอาถุนเสแล้วเอาไปไว้แห่งไหนตัวนี้ใส่ใจน้องแสงดีหลังไม่โหไปข้างไปแล้วเลยอีหลาเบามองเทว่ามายาเตลงยองนี่หักร้อนจักมัน หน้าบัดเดียววันนี้นางขึ้นมาฝันกำเก่าผิดชินทามใจคุณพระเจ้าพระทั้งพระธรรมพระสังฆาอันนี้ดูไอเอาแล้วเอาไปไว้แห่งไหนขึ้นมีหมอกตันใด ตัวนี้พี่ก็จัดเลไขกว่าบ่อนางเมอหนาอันว่าคุณน้ำคุณลุมคุณดิคุณไฟคุณนางธรณีกินสันใดเลน้องทามใจพี่กวยบอก หน้าบาดเดียววันนี้นางขึ้นมายามเมื่อแก้วใจหน่อยและที่ออกเลินมา บ้านเลียงแก้วปีเจอขึ้นเอาฝากกับไทยเลื่อนเลียงแก้วปีเจอขึ้นเอาฝากจันใด ปอเลเมเต็มใจพร้อมภริยาและเป็ดไก่ไอ้สั่งไว้และตะปีจันใดที่จึงไล่โตขึ้นเลื่อนคำมาขับอุ่น หน้าบัดเดียววันนี้มุกมุนคุณเยอะมาปานหรือมดว่าสั่งใจเพไพสั่งในยามีปัดไก่ตัวนี้เสียงดีได้ทำแล้วมุลละสั่งเตเก่าไปไอ้จักไข่เกินเนอวันตัวนี้พี่ก้อยจัดไข่ นั่งฟังเอเกินเนอปี นาบัดเดียววันนี้ปีที่ว่ามีได้น้องฮักอ้ายแสงดีเฮยมี ยามเมื่อแก้วปีเจอและที่ออกเลินมา บ้านแห่งแก้วปีน้อยก็ได้ฝากกับมึง เลินแห่งแก้วปีเจอก็ได้ฝาก ความปีตั้งมีไว้กี่ความ อันว่าความวันพร้อมความยามนั่งเก่า ความยามตั้งปิ้นเก่าตะนาได้กี่ความ ตัวนี้ปีตี้สังล้ำมือแสงดี ไปเฮเกินปี นาบัดเดียววันนี้นางขึ้นว่าอายุปีแต่งตั้งมีไว้เต้าใด อันว่าอายุเดือน อายุวัน อายุยาม อันนี้ดู ปีไกวจัดไขไปสอนโตนับเขา ปีลักเหงาดอกไม้ไปอ้ายตี้ไข ฟังต่อเมโตฝุ่นลุ่มฟ้าไปบุญและตกถัง ไหลหลังเขาเมนำยองใหญ่เป้งพิมพ์ ปีสมายินปุนโกเลสักขีเยกีเปและโกหลุม ไผจังมาอุ่มคิงเต้าไหวหาดเวยอง อันใดปีเบาทะเลทองเลน้องทำมาเลยจอกจอก เหมือนเปิ้นเอาหอกเข้าตำเนอและคำอยู่เปอเตอ ตัวนี้พิธีไขสารเก๋กำเคอ ก็เละตามจอง นาบัดเดียววันนี้อันว่าเก่ากองนั้นเขียนหักลอนมี ชื่อว่านางโตดีได้อยู่เมืองปัดเป่า ชื่อว่าแก้วขุมเป้าและนางยอดคำไข ป้อเมมันตายไปซ้ำมีโผก็เจ็ดหนอ นาบัดเดียววันนี้นอนหออุ่มกู้มือเบาเบอสักวันยาม ยามมีวันหนึ่งนะก็ไปเสาะหาได้เห็ดลงได้ห้ามสี ตุ่มมีหือโพน้องและกินจอดเจกุล ตึงโพนางเจ็ดกุลและเกิดตายตึงซ้ำ นางก็มาไหลำร้องอ่อนอือหาโพ เอาโตตายและอยู่เลินเจ็ดก่อ กินกังนางหนอแก้วคำน้อยไหเสาะหาโพ สมาตายตุขะตุโคเลน้ำตาลุงก็ไหลหลัง ปิ้นกังได้เอาผ้าปกไว้ให้อยู่ตึงวัน ยามนั้นยามมีใจพันเงินและเอามากินจัง กันว่าอ้ายยินทางหือแบกผีตาย
โอ้ ตายแล้ว
<laughs> หน้าบาดเดียววันนี้เอาดินทุ่มไหลไหลอย่าไปอยู่ขึ้นมาก็เดินเก่ากันว่ามาเลยได้เสร็จแล้วเอาตัวไม่มาตี ลำดับเพียวเจ็ดผีหักเผาไฟใหม่มันจึงได้ขึ้นปอกมาปบไอมาตนกรรมวุยวายยามไงแล้ววันจีและคุ้มทันผีผ่านไอสองก่อนี่ลดกันกอดกันบันตำบันโลดเข้าในไฟก็เละตั้งกู
ถ้าขอชอบเขียวมันก็ได้
หน้าบาดเดียววันนี้โตปูเถ่าบอกไว้ว่าเก่าใหญ่สูงสารเปิ้นที่ว่าวันลงตั้งมีไว้ก็ของเบาเสพีวันยีตั้งมีมาเลยบอดีคุ้มทัน หน้าบาดเดียววันนี้บุญพันได้ยาน้องก็ตัวยอดอีเสียงตัวนี้พี่กวยแปงควันสันเรียกว่าใครบอกนางเมอหนาอันว่าลองปืนนั่นแขนจริงยังมีลูกใจเจ้าสวยเมืองเจ้าเบามาลดเฝ้าไปอยู่ปืนไต่ลางก็ดับเจ็ดฟังเสาอันว่าปืนดอกมันใบผ่าขาวไล่และปีนดอกปืนได้เจ้าลักไปหายได้อันว่าสู่ปักยังมีน้ำมหาเศรษฐีมีตังกินดีมาแกงด้วยมาปะเคียวเลยเอาสู่ตั้มชาเจ้า
กินนี่ก็ไปที่หันนะครับ
หน้าบาดเดียววันนี้อันมารับได้จะมีลูกสะที่อ่างเมื่อยืมและควันใหม่กับตีปออีลาบันใหม่ก็ตัวจางบกเฮอ แล้วเอาเฟียงมาก็จึงร้อนรับได้อันว่ารับตาได้ควันพายข่อยงำเอาความมาสูงงำปุงเขาลอดต้องตายจากจีบังอันว่าความใดนั้นจะมีตุนลงเจ้าสวยเมืองใครไปแอววันนี้กำตายเขาดอดเดียวได้อามาตโกเซ จึงความขึ้นได้ไว้แล้วก็เจ้าออกไป อันว่าวันไซเซเพื่อว่าตุนเจ้านั่งจางวีบากถึงมาลดลุงปุ่นหอใจก็ดัดจัดปีปากคือปันน้องก็เสียเจ้าดอกได้
ตู้ได้เลยกันนะครับ
หน้าบาดเดียววันนี้อันว่าตายเป่าอย่ามีนายสะเป่าไปกาเงินแสนนับกดโลโบโดยเฮอหน่อยเอาเงินก่อนบุมในเอาเงินไปปิ้นคุ้มจึงสักห่างเฮอเป่าและเจปืนเมื่อเก่ายี่เป้งนั่นก็แค้นจริง ยังมี ยังมีไอ้น้อยก็ตุนใหญ่สวยมึง ว่าวันนี้เราจะอุ่นเนเลลินอาซามาแลน มันก็ขี่ลิงปล่อยเลียนเผาเลยไผเบายอมไผ ไอ้น้อยก็ยังเป้งพญาใหญ่ราชา จิม ขึ้นก็จึงว่ายี่เป้ง ที่ว่าขอปินเด้งหากก็สาวสู่ หน้าบัดเดียววันนี้ปี้มาขับอยู่อู่แสงดีน้องไปไอ้ตีไข่ อันว่าวันลักเสจอนเสนี่มียาน้องฮักไอ้อีแสงเอ๋ย มี ยังมีนางหนึ่ง มันใค่เลาะยินเยาะจูไปถามหนอสัพพัญญู โผโลดลักไปรับสัพพัญญูและอยู่เนอแตนแก้ว เมจึงได้ว่าแล้ว จึงว่าโพอีหลามีแล้วก็ใค่หื้อตาบอดสองไป จึงว่าหื้อเอาไก่เมลายตัวอันขืนงำลังกะปอไข่ หน้าบัดเดียววันนี้กันว่าได้กินแล้วก็ตาบอดสองไป เมโลดไก่ได้แหมกินยังไก่ กันว่าไอ้กินแล้วเลยตาไอ้บอดใส ทายาทเปียงเขาใสและอีนางเขียวจู ทายาทสู่กูมือนอนหนังเลยเลย ทายาทเปยโตหลินกุนใจและตามทาง กันว่าวันปองแจ้งมาแล้วก็เอาจูเฟดดี ตีสังโลเลนิมตึดเสมันกัน หน้าบัดเดียววันนี้มาก็เลียนไปแอ่วได้เสาะใส่เลยหาหน่อผักเขียวมีกะโพโตเดียวและอยู่เลินใจมัน มันโลดตุ่มเอาน้ำเลยหดอาบยังสัง ยามนั้นตาบังจู่ตายไปโลตาเลิก ถึงเมื่อเมแอ่วเต่าปอกเร็วเลยหาจู่หักตาย มันโลดเอามีดคุมพายและเต็ดแอ่วยังจู่
โอ้เหรอจ้า
หน้าบัดเดียววันนี้มันหากได้คืนลู่เอามือเฟดดุงไพ ยามนั้นปอดโหได้เอาไป ก็เลยอ่อนเฟิน หน้าบัดเดียววันนี้ปิ้นเงินหันเสแล้วก็ตกแห่งวันพุกแจ้งมาแล้วก็แค่จึงไปจอม ก็จึงว่าวันลักเสจอมเสเลยเกิดมีสันจี ปีบอผีละน้องไปไอตีไข่ ปินสันใดแล้วก็ไข่บ่อนางเมอนา ปีที่ว่าความปีตั้งมีไว้ 12 ความเดินตั้งมีไว้ก็แสนเต้า 12 ปีลักยอดกองเสียงแล้วก็ไข่บ่อนางเมอนา จื่อว่าจุตะมุสิกาจะสาวสละขอขาน้อมกำโป จาติว่าไสไตยภาษาเลเปื้อเก่ามาว่าพิใจ อาจารย์เจ้าเก่าไว้ได้จื่อปีนู นาบัดเดียววันนี้แปลงปันจีบสูบูและอีหลาถามใจปีกวยบอก ที่ว่าใส่เป่ายี่เมาซีใส่สังอามิสันเล่าเซ็ตใกล้เปิ้นเก่าตันเล่าไว้นี่ได้จื้อความปีกุนดีน้องเสียงดีกวยฟังทีปุ่นจากนี่ไปแล้วปีตาบอกความเดิน ปีที่ว่าอาสยุเดินเจงกิติกาเดินกามิกศิละเดินสามปุสยะเดินสีมาคะเดินหาพระวันนะเดินหกจิทาเดินเจ็ดวิสาขาว่าปินเดินแปดว่าปินเดินพระเจ้าแทบช้าและเตปืนเมื่อเก่า นาบัดเดียววันนี้เจทะเดินเก่าอสลาหะเดิน10พระกุณนะเดิน11พาดาเดิน12ความเดินไอบอกแล้วพิธีบอกความมาวัน ที่ว่าอาตาอาติตะเลยสัตถีจันโตสิโลอังการปุถาโตพัสสะอกิโวสุขาภโกโวเสาโลสนิตาโซโลลาหุกาความวันไอบอกแล้วพี่ไปบอกความยำเสตุยามตูเจ้าลุงเทดียามกองไงกลูยามเทมาสยันติยามเตงเสตุยามตูแลงเมอเจ้า นาบัดเดียววันนี้เพดียามกองไงสะยังยามเท ตาวันกี่ลุงก้อยและที่ลับปูเขาจอมเป้าน้องแสงดีก้อยฟังทีวีพาตาในยามคำเตก็ของเบาหันสังกันว่าพักปังเสียงและจักไปตั้งใด ก็ยังได้ที่ด้วยต้นไฟไม่ลิง นาบัดเดียววันนี้เสียงอินลาคอกน้องและก็จือความยำตัวนี้พี่ก็ยักยำมือนางฟังลูทีปีที่ว่าอายุปี12อายุเดิน30อายุวัน12นอน12ยามจึงได้นับปีนวัน30วันจึงได้นับปีนเดิน12เดินจึงได้นับปีนปีคุณดีน้องเสียงดีก้อยฟังที นาบัดเดียววันนี้ปีมกะจักกีหือนางลูมกะกากโคหังกันว่าปีจะตีตำวางเสนีเมื่อตียาวเมื่อหนาบุญหนึ่งเกี่ยวแวนฟ้าปีไกวพุยยาวยาวปีไกวเต้าปินก้อนบอกปันพ่อแม่เจ้านั่งอยู่เฝ้าแวดล้อมเบาพักมือในปีลักลาอีเสียงน้องเสด็จจันสองสามไฟเอียก็ยังมียาเดียว